Hello.
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะทุกคน มา วันนี้จะทำไอ้นี่จ้ะ ซุกี้ให้น้องบิเดียค่ะโอ้ยบิเดียเพิ่งตื่นใช่ไหมคะ นี่ค่ะกิฟมีไอ้นี่จ้ะ ป๊าป๊า can you go there sir เดี๋ยวพูดจบ โอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน นี่ใส่ไข่ก่อนค่ะ ตีไข่ก่อน <laughs> บิเดียเพิ่งตื่นจ้ะทุกคน โอ้ sorry ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยหมักหมักไก่ก่อนจ้ะอกไก่ให้โรเบิร์ตค่ะโรเบิร์ตชอบอกไก่โอ้ใส่น้อยเถอะ บิเดีย <laughs> นี่จ้ะน้ำก็เดือดแล้วล่ะค่ะ หมักพอเป็นพิธีค่ะ บิเดียเพิ่งตื่นจากกิฟก็เลยไอ้นี่ เตรียมของเนาะ อะไรลูกโอ้ยสวัสดีคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ โอ้น้ำเดือดแล้วนี่ค่ะกิฟก็มีไอ้นี่ค่ะกุ้งจ้ะ กุ้งปลาหมึกแล้วก็ไอ้นี่ค่ะไอ้อะไรนะปูอัด ลูกชิ้นปลาค่ะแล้วก็เต้าหู้จ้ะแล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วก็ไอ้นี่ค่ะแครอทผักค่ะอันนี้เป็นต้นขึ้นช่ายค่ะต้นหอมเนาะแล้วก็ผักกาดจ้ะแล้วก็กิฟก็นี่แหละจ้ะ <laughs> ใส่เอ น้ำจิ้มซุกี้บ้านเรานี่เลยค่ะอร่อยดีจ้ะเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วบิเดียเอ้ย โอ้กิฟใส่นี่จ้ะซุปก้อนค่ะรสไก่ค่ะสองก้อนจ้ะ โอ้ยแบบรีบๆเลยค่ะนี่เลยจ้ะ นน มานี่ลูกไม่ต้องไปขึ้นไอ้นั่นนะไปปีนมั่วเลยบิเดียน่ะนะเออ อย่าไปปีนมั่วสิลูก เดี๋ยวมาม่าต้มซุกี้ให้กินนี่เร็วๆเออเปิดไฟก่อนอ่ะ เดี๋ยวเอารากผักชีก่อน เดี๋ยวกันอกบิเดียฟิล์มอกนะ จ้ะแล้วก็มีรากผักชีจ้ะก้านผักชีจ้ะใส่นิดนึง น้องบิเดียอย่าไปปิดไฟ หนูจะไปปิดไฟทำไมลูก โอ้ยบิเดียหน่อย นี่จะต้มซุกี้ให้กินค่ะ ทำน้ำซุปก่อนง่ายๆจ้ะ อะไรลูกเอาอะไรเอาอะไรน้ำซุปเราก็ไอ้นี่แล้วล่ะจ้ะไอ้ผงละลายหรือยังซุปก้อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไก่ใส่ก่อนจ้ะ บิเดียมานี่ลูกมานี่เร็วๆเดี๋ยวกิ๊บก็เอาไก่ ไก่กับหมูจะมีหมูนิดนึงจะใส่เลย หมักเมื่อกี้นี่ เสร็จเร็วมากเลยจ้ะจริงๆเราต้องหมักเอาไว้นานกว่านี้แต่กิ๊บไม่มีเวลา <laughs> ไม่รู้จะหมักทำไม เอ้ย เดี๋ยวรอให้เอ้ไก่สุกนิดนึงก่อนจ้ะค่อย เอ้ยเดี๋ยวค่อยใส่กุ้งเนาะ ทำอะไรลูก โอ้ยเอาหนังสือมาอ่านเลยคะไก่ boek จะ lezen โอ้ขอบคุณค่ะ เอาเปิดเปิดโชว์หน่อยโชว์คุณลุงคุณป้าหน่อยอ่ะหนูอ่านหนังสือว่ายังไง นี่ตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไรลูก Speelgoed แหอันนี้รองเท้า schoenen อันนี้ the boat <laughs> the boat นี่ robot อันนี้เมฆ อันนี้นาฬิกา the clock ลูก the อันนี้รถไฟ the trein อันนี้ the book het boek หนังสือ โอโอช้อน lepel อันนี้ lepel อ่ะพอแล้วเดี๋ยวมาม่าไปทำกับข้าวก่อน Even มาม่า even koken ja เนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอันนี้เอาไปไว้ก่อน เดี๋ยวไปไปทำกับข้าวก่อนลูกแป๊บหนึ่ง Ja even even wachten โอ้ยทำกับข้าวก่อน เอาไปเอามาอีกไปเอาหนังสือมาอีกหนังสือมันไม่ใช่เวลาเรียนหนังสือมันเป็นเวลาทำกับข้าวตอนนี้ โน่นดูป้าป่าใกล้
Lydia, kom maar.
ก็มาทำมาแล้วป้าป่าอ่ะ สุกแล้วเราจะเดี๋ยวกิ๊บใส่ อันนี้เลยค่ะ พวก ปลาหมึกเลยค่ะ ลูกชิ้น โอ้เยอะแยะเลยทีนี้บิเดีย โอ้ย ต้มหม้อใหญ่มากเลยค่ะ กินเยอะๆเลย พุทโซ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ ฮะ อันนี้อะไรคะ อันนี้ซุปก้อนไม่ได้นะลูก หนูเอาไปกินไม่ได้ หนูเดี๋ยวมาม่าให้กระดาษ เอาหนูเอากระดาษไป อันนี้ซุปไม่ได้ กินไม่ได้มันมันเค็ม เอาเอากระดาษไปเล่นก่อนจ้ะ อืม เอากระดาษไปเล่นก่อนนะคะ โอ้ยน้ำเดือดแล้วจ้ะ กิ๊บเอาผักใส่ก่อนค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรลูก เต็มหม้อเลยบิเดีย น้ำเยอะไปหรือเปล่านี่ อืม ใส่ผักเยอะๆ น้ำเยอะเยอะเลยจะซดอากาศเอ เย็นค่ะวันนี้ สุกี้ยากิ เดี๋ยวสุกแล้วจะได้ตักแบ่งไว้ให้น้องบิเดียจ้ะ แล้วค่อยใส่น้ำจิ้มค่ะ อะไรลูก วัดวิวใหญ่ เนซุปมักนี่เดอะเอดัดมักนี่เด้อ เจ้าซุปก้อนไปกินไม่ได้เลย เน่เน่ สวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะทำยังไง <laughs> โอ้ย อืม โอ้ โอ้ยน้ำเยอะมากเลยพี่เดีย นี่แหละ จะได้กินหลายๆรอบ ไปไหนแล้ว ไหนชิมก่อนสิ โอ้น้ำซุปสำหรับบิเดียพอแล้ว เดี๋ยวปิดก่อนแป๊บนึง
Wat doe je, Bidia?
ทำอะไรคะสวัสดีค่ะก่อนทำยังไงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี หน่อยค่ะ เอฟ ซี น้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปหน่อยค่ะโอ๊ย
Oh.
แล้วไปเดินไปชนอะไร <laughs> ไม่มองบิเดีย
Bidia mau mau?
เนี่ยชนแล้วใช่ไหมหนูชนน่ะระวังใช่
Ja.
เออชนชนเลย
Hey Bidia. Hallo.
ทำให้ป๊าป๊า
Is dat lekker? Oh. Sawadee.
สวัสดีค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ นี่ใกล้จะสุกแล้วบิเดีย
<laughs> Wat doe jij?
<laughs> โอ้บิเดีย
<laughs> Wat doe jij?
บิเดียก็ทำไปเรื่อยเลยจ้ะ
Straks duizelig.
อย่า นี่ป๊าป๊าเอฟเป็นกู Wat doe jij schat? Ja, kom maar. นี่กิ๊บจะตักเต้าหู้ให้น้องบิเดียก่อนจ้ะ สุกแล้วค่ะ ปูอัดไม่รู้จะกินหรือเปล่าค่ะ เอากุ้งเนาะบิเดียเนาะ เดี๋ยวของกิ๊บกับโรเบิร์ตจะไอ้นี่จ้ะ จะได้ใส่ไอ้น้ำจิ้มค่ะ เอาลูกชิ้นปลาก่อนค่ะ เอาวุ้นเส้นก่อน โอ้ยให้บิเดียนิดนึง วุ้นเส้นกินหรือเปล่าเนาะ สุกแล้ว นี่วุ้นเส้น กิ๊บก็ไม่รู้ว่าบิเดียจะกินหรือเปล่าจ้ะ วุ้นเส้น เอากุ้ง เอากุ้ง บิเดียชอบกุ้งค่ะ อ้าวอันนี้ให้น้องบิเดียเสร็จแล้ว อันนี้ของน้องบิเดียเสร็จแล้วจ้ะ โอ้ แล้วใส่น้ำจิ้มก่อนจะนิดนึง อึ๊บ นี่ค่ะน้ำจิ้มซุกี้ค่ะกิ๊บก็ จะใส่ลงไปในหม้อเลยจ้ะ อืม เอาทำไมไม่ออก น้ำจิ้มไม่ออกบิเดียจะได้กินไหม ซุกี้ยากิ เสร็จแล้วอุ้ย <laughs> หกแล้วจ้ะใส่นิดเดียวค่ะเดี๋ยวค่อยไปใส่ใน ถ้วยเพิ่ม อะไรลูก พอแล้วเดี๋ยวโรเบิร์ตเผ็ด เออไข่ <laughs> อุ้ยปะปะไก่ซิเดเล็กก็เอาเจ๊ What is my eye เดี๋ยวกิ๊บใส่ไข่อีกก่อนจ้ะ อะไรลูก เดี๋ยวใส่ไข่ก่อนค่ะสองฟอง ใส่ไข่อีกสองฟองค่ะ เพื่อความเข้มข้นจ้ะ ไหนล่ะไปไหนแล้วตีก่อนตีก่อน นี่สุกแล้ว กิ๊บก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย แป๊บเดียว เมนูง่ายๆแซ่บๆชอบทุกคนในบ้านเลยจ้ะทุกคนในบ้านชอบมาก เสร็จแล้วค่ะ บีเดีย เสร็จแล้วซุกี้มานี่ มากินซุกี้ลูกเดี๋ยวเออเอฟโซ่ ก็มา อย่า ซิเตอร์ เออเดี๋ยวมามามาตักซุกี้ก่อน
Hallo.
เอาไปให้เพื่อนเยอะ
Sabadi. Bidia.
Ja, even deze zoeken. Wil jij inktvis kat?
Nee, dank je.
<laughs> โรเบิร์ตไม่ชอบปลาหมึกหรอกจ้ะ Als jij inktvis ziet, dat geef mij maar. Ja?
Ja, is goed.
อีกแล้วนี่ โอ้ย นี่ถ้วยใหญ่ๆเลย เอาเต้าหู้ไว้นี่ลูกชิ้น คะน้าเลยลูกชิ้นกุ้งโรเบิร์ตก็ชอบจ้ะ ให้เยอะๆ Je houdt van noedels ook hè?
Zeker.
นี่ แล้วก็โรเบิร์ตก็ชอบจ้ะ เส้นเยอะๆจ้ะ อะไรลูก
Veel noedels.
ฮะ
Wil je honger?
ฝนตก ฝนตกบิเดีย ฝนตกฝนตก
Regen, Bidia.
โอ้ไก่ไปไหนล่ะป้าป่า กิบไว้กิบฟันยาว อ่ะพอก่อนเนาะ Smakelijk eten
Ben je garnaaltje?
ไปกินกุ้งไปลูกอ่า ร้อนไหมเห็ดป่ะป้าป่าเป็นจังวะ โอ้ของบิเดียเส้นอื่นแล้วจ้ะโอ้
Sawadee krap.
<laughs> เอา lekker eten เอาอะไรลูกช้อนเหรอ
Sep, sep, sep.
โอ้ยจ้ะ
Garnaaltjes.
โน่นจ้ะข้างนอกฝนตกมืดเลยค่ะ ทั้งวันค่ะวันนี้เนาะก็เลยพากันทำนี่เลยจ้ะซุกี้ร้อนๆกินจ้ะ ให้บิเดียเล็กกับป๊าป๊า
Mm. Heerlijk. Bidia?
เอาไหมลูกให้ป๊าป๊าป้อน อะไรลูกอะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันจ้ะซุกี้ค่ะวันนี้ เอ้ย อย่าสวัสดีคุณลุงคุณป้าหรือยังลูกขยับมาขยับมาดีๆ
Sukiyaki Bidia.
อืม
Suki, suki.
อ้าวนี่กุ้งกุ้งลูกกุ้ง อร่อยมากเลยค่ะซุกี้วันนี้ อืม แซ่บแซ่บ กายกันเอสโอมิกซ์เนาะ
Mhm.
กลัวโรเบิร์ตเผ็ดจ้ะก็เลยเอาใส่นิดเดียว หนูเอาอะไรลูก เอาลูกชิ้นกุ้งไหมคะ นี่จ้ะ อ้าว ขอบคุณค่ะ dankjewel เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไก่ อันนี้ลูกชิ้นกุ้งลูก นี่อันนี้ลูกชิ้นกุ้งให้บิเดียค่ะน้องบิเดียหยิบเอาเลย อืมอย่ามาเซลปักกันค่ะ อันนี้กุ้ง อันนี้กุ้ง โอ้ย lekker Regen en dan sukiyaki eten.
Sep, Bidia.
ฝนตกจ้ะ กิ๊บพาบิเดียไปซื้อกุ้งค่ะ ที่ยุมโบจ้ะ พากันเดินไป ฝนตกแต่ว่าตกไม่หนักหรอกจ้ะตอนเดินไปแต่พอกลับมานี่หนักเลย
Haha.
เออ Regen hè vandaag heel veel.
Haha, Bidia. Haha.
อืม อืม Lekker.
Sep, sep, sep.
อืม
Sep, Bidia. Balletje.
เอาลูกชิ้นปลาให้บิเดียก่อนอ่ะลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากเลยลูก อันนี้เต้าหู้ก็อร่อยโอ้เบล เต้าหู้ของบิเดียก็มี อันนี้เป็นเต้าหู้ปลาจ้ะซื้อมา จากโตโก้จากเขาผสมกันมาเนาะ ถุงหนึ่ง มีทั้งลูกชิ้นปลาแล้วก็ปูอัดแล้วก็ นี่แหละค่ะเต้าหู้เอาไป อ่ะซดน้ำซดน้ำ Goed zo บิเดียโอ้บิเดียชอบกินซุกี้ <laughs> เอาอะไรอีกลูกโอ้ยขอกินเต้าหู้แซ่บๆสักคำหน่อยบิเดีย คำใหญ่ๆเลยจ้ะ
Wil je wortel, Bidia?
เอาผักมาลูก
Ja?
แครอทไหมป๊าป๊าบอก อ๋อ
Au, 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 au.
เอาเต้าหู้นี่ ไก่ นี่ เดียชอบกินเต้าหู้ค่ะเอาวุ้นเส้นไหมลูก วุ้นเส้นก็มีค่ะ อืม
Ik kan niet eten, schat.
อืม
Garnaaltje. Dat is de dop. De skin.
โอ้ that is for papa
Oh.
<laughs> เอาหางไปให้ป๊าป๊าลูกกินเส้นลูกลองกินเส้นนี้กินเป็นไหมอืมเคี้ยวลูกเคี้ยวก่อนเออคุดโซ <laughs> ป๊าป๊าไก่ <laughs> วุ้น
Mmm, noedeltjes.
วุ้นเส้นจ้ะ
Vind je lekker?
แซ่บแซ่บแซ่บอืมอืมอืมจับเอาเลยลูกคุดโซไก่มามาดูเอาเอาเอาน้ำซุปด้วยเอาน้ำซุปด้วยโอ้พี่เดียอยากกินน้ำซุปด้วยเอาอะไรลูกโอ้เอาน้ำเอาไปค่ะน้ำเปล่าค่ะ spicy ค่ะ
Beetje.
เผ็ดแล้วแซ่บจ้ะเผ็ดเผ็ดเลยแซ่บนะได้ค่ะ
Mhm.
อืมนี่ปูอัด The crab Heb je inktvis มีปลาหมึกหรือเปล่า
Nog niet gevonden. Ik moet nog vangen.
อืมซุปลูกซุปอืมโอ้โหวิเดียเอาไก่ไหมหรือกุ้ง
Wil je ook Chinese kool?
โอ้ sorry ค่ะเอาเอาผักไหมลูกกินผักไหมแครอท water เอา water ไหมโอ้ยเอาแครอทไม่มีเหรอบีเดียเอานี่ไปกินเลยลูกกินเลยอุ้ยบีเดียชอบกินซุกี้มากเลยค่ะ เมนูเมนูสามัคคีค่ะ
Moet je wortel, Bidia? Bidia wortel?
มี พี เอฟ ซี บอกว่าตอนกินก๋วยเตี๋ยวเมนูสามัคคีจะกิ๊บก็ขำแต่เพราะว่าไม่ค่อยทำกับข้าวคนละอย่างค่ะเพราะว่าโรเบิร์ตบางครั้งเขาก็ไม่กินอาหารอีสานค่ะแล้วก็กิ๊บก็ชอบใจเนาะกิ๊บก็ชอบอาหารอีสานด้วยอืมแล้วน้องบีเดียก็เด็กจ้ะก็เลยต้องทำ
Ja.
<laughs> คนละเมนูจ้ะบางครั้งก็กินด้วยกันไม่ได้แต่อันเนี้ยกินได้จ้ะก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซุกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกินด้วยกันได้แซ่บทุกคนชอบจ้ะเนาะอร่อยไหมลูกป้าเกิดเออคะน้าเอิญบ่เออเกิด
Mm. Mm.
ลูกชิ้นลูกชิ้นกุ้งจะแซ่บมากเลยนะ อื
En deze, wat is dit?
ม ครับ <laughs> ปูอัด
Met een gaatje, Bidia.
อืมอ๋อเดี๋ยวนี้เล็กจะเป็นเคปใหม่มาเหรอกินเป็นเล็กก่อนบอกโรเบิร์ตถ้าไม่ชอบเอามาให้กิฟแต่กิฟชอบอืมนี่น้องบีเดียเยอะเลยเต้าหู้บีเดียอร่อยนะอืม เต้าหู้บิดา
Watteltje. Bidia, watteltje.
แล้วนะอืมอ่ะซดน้ำด้วยลูก
Soepje.
โซวิเดียชอบแต่ตักเองแล้วเดี๋ยวมาม่าตักให้เดี๋ยวตักเองยังไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันจะหกคุดโซอืมแซ่บแซ่บเอ้าร่วงจากปากแล้วแซ่บหลายอืมนี่กินแครอทด้วยลูกแครอท water คุดโซเอาแครอทด้วยลูก
Wil Bidia een hapje?
Yeah.
Beetje warm van mij.
นี่รัดมา Deze is goed. อ้ำลูกอ้ำอันนี้ลูกชิ้นกุ้งลูกอ้ามมีเดีย Goed zo lekker. อืมนุ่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 ม Ik vind spannend. <laughs> เหมือนน้องบีเดียไม่กล้ากินเลยจ้ะฮะ
Vind je noedels lekker, Bidia?
Lekker ว้ายโอ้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 ยอืมอืม Inktvis. Ik heb drie stuk inktvis.
Je hebt geluk, ik heb niks.
ปลาหมึกก็เหลือสามตัวจ้ะ
Hm?
อืม Ik heb nog drie in de diepvries.
Drie stuk?
Ja.
Of drie zak?
Drie stuk.
Mhm. Zijn Bidia?
อืมอืม
Tjoeke, tjoeke, tjoek. Tjoeke, tjoek.
อืมนี่ไก่ก็มีไปเดียวอกไก่นี่กิบอกกิบไม่เอาเลยลูกโอ้ไปเดียวจะตัก ช้อนใหญ่เลย
Oh, zelf pakken.
โอ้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  Spannend hoor. โอ้โอ้โอ้อุ้ยใบน่ะโอ้ยเกือบได้แล้วลูกเอาตักเอาใส่
Is veel te groot voor jou, joh.
โอ้
Wow!
คุณโจ
Jeetje.
กินได้เลยจ้ะอืมป้าลูกชิ้นอันนึงเลยนะปีเดีย
Ga maar.
ป้ากินหมดเลยจ้ะ
Dankjewel. Stokje.
โอ้ ค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Dan moet ik dat.
บ๊ายบายค่ะ Goed zo.